สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PIJA CHANNEL นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 18 กันยานะครับ แน่นอนนะครับ วันนี้เขาได้เปิดให้เราเล่น Soft Launch แล้วนะครับผม วันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆนะครับ ทาง Bitkub Metaverse เนี่ยเขาได้จัดกิจกรรม Dungeon Creator Challenge ก็คือว่าให้เราเนี่ยสร้าง Content ที่เกี่ยวกับ Dungeon นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำการเล่นหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ลงในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ทำวิดีโอสั้น แล้วก็อะไรต่างๆนานานะครับ โดยที่การทำพวกนี้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องติดแฮชแท็กนะครับว่า BMVGuide เราก็จะสามารถที่จะร่วมกิจกรรมได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องส่งหลักฐานพวกนี้เนี่ยไปทางแบบ Form เพื่อให้เขาตรวจสอบนะครับ โดยที่เขาบอกว่าเราจะสามารถรับ 1 XRB ต่อ 1 Content ได้นะครับ ในแต่ละช่องทาง รางวัลทั้งหมดเนี่ยมี 150 XRB ซึ่งการจ่ายจะเป็นการจ่ายแบบ First come first serve ใครที่ทำก่อนก็จะได้ก่อนนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยาก็ประมาณ 12-13 วันนะครับ รีบทำกันด้วยนะ ถ้าใครอยากได้ XRB ฟรีๆก็สามารถที่ทำกันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกันนะครับ ก็คือว่าเพื่อนๆเคยโหลดตอนก่อนที่มันจะเป็นเกมแบบก่อนที่จะเปิด Soft Launch นะครับ ตอนนั้นเรายังเล่นเป็นตัวเกมแบบเถื่อนๆอยู่เนาะ ยังเป็น demo อยู่อย่างเงี้ย เราต้องไปโหลดแบบ APK มาลง แล้วก็ต้องไปโหลด TestFlight ในพวกระบบปฏิบัติการ iOS แบบนี้ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปโหลดที่ App Store Play Store แล้วนะครับ โดยเราต้องค้นหาคำว่า Bitkub Metaverse เนี่ย เราก็จะสามารถเล่นได้แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปลบตัวเก่าก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีแบบบางทีมันไปดึง Bitkub Next ตัวเก่ามา แล้วมันอาจจะเข้าเกมไม่ได้นะครับ แนะนำว่าให้ลบตัวเก่าก่อน แล้วก็ไปโหลดใน Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ ก็กิจกรรมก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยทำ Content ที่เกี่ยวกับ Dungeon เพื่อรับรางวัลนะครับ โดยที่ต้องติดแฮชแท็กด้วยนะ BMVGuide ก็หวังว่าจะสนุกกับเกมนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง PIJA CHANNEL ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปและข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับเกม Bitkub Metaverse นะครับ จะรีบอัปเดตให้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆอีกเยอะเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ